ใช้มอฟฟิงกับ ทางด้านโดของวอลสเปนนี่คือได้ออกจาก arena ได้ครับผม ถ้าไม่โดนแบทจับซะก่อนนะ Waveform ออกได้นะ Dissimilate ออกอะไรประมาณนี้ ส่วนทางด้านโลของทีม ฝั่ง Unique เนี่ยก็จะใช้ combo ผมอัดเข้าไปเป็น arena แล้วก็ Requiem of Souls ครับ อีเจอร์ดึงไปใส่ครับ body block ต่อนายทีน missile ลงไปที่ด้านโลของไมค์คอนโทรฮะ ยิงกดเรื่อยๆครับโรชิโอ เล่นใจโลคอปเตอร์บ้างฮะ ซิกติดกรีตายผมเจอได้บีบสไตล์อาจารย์นั้นมิราเคิลเฟิร์สบัตไปก่อนครับทีมนิกมา ก็มาบีบกดดันแชโดว์ฟีอีกแล้วรอบฮะวีฮา GH เข้ามาเจอก่อนจะชาโดเรสสวนแต่ไม่ได้ครับและ GH รอดไปได้ผมปั๊มฮิลลิงซับถอยมา สกอร์เป็น 2-0 ครับนิกมาแล้วก็ยูนิค
See you later, nerd.
แวนสกอร์ของแท็กทีมเข้ามาตีได้ GH เตะเข้าทาวเวอร์โดนยิงไปหนึ่งจากกลิ้งดิสเบิลไม่ทันแล้วช้าไปหนึ่งจังหวะครับนั่น GH เฟรมเบรกน็อกไปที่มิราเคิลผมตายเลยครับเจอไฟเผาจากนั่นอิลูชันบาร์ไรเดอร์ฮะสกอร์เป็น 2-1 ครับ อีเทอร์ดึงขั้นไว้ก่อนวีฮา ดิซิมิเลตออกไปได้ชาโดเรสลงกลางตัวเฟรมเบรกน็อกแบกยังมาต่อเปิดลิสแนนมาไม่รอดดีครับผมเจอชาโดเรสอัดเข้าไปฮะ สกอร์เป็น 2-2 ครับหนีไม่พ้นส่วนทางด้านนี้ครับ GS จัดการนั่นแวนสคอร์ฮะมี double damage
Want their middle tower
สกอร์เป็น 3-2 ครับ4 นาที เรสเป็นหนึ่งที อีเทอร์ดึงไว้แล้วก็ดิสเพลย์ครับลีสแนนย้ำต่อ ทางฝั่งนาทีนถอยได้เปล่ากลิ้งโรริงมาบอก GH และนี้นาทีนตายครับสกอร์เป็น 4-2 ฮะ วางอยู่ลงไปครับไมค์คอนโทรลจอดทาวเวอร์มิดเลนไว้ก่อน ดิสเพลย์อัดลงที่เดนอิลูชันเปิดไฟยไฟ มีแท็กทีมตีใส่ MC ผม และช็อคเวฟของด้านกุโรกี้มาตามด้วยลีสแนนครับหนึ่งย้ำมาต่ออิลูชันตายฮะ วีฮาผมโดนชาโดเรสไปทีอีเทอร์ดึงไว้สโนว์บอลหุบช่วยก่อนฮะสเปียร์มาไม่โดนครับทางด้านของซิกทีจังหวะไม่ดีเท่าไหร่แต่คุโรกี้เดินออกคุโรกี้ตายฮะยิงใส่โรชิโอไปสเปราดึงจับล็อกไว้เรียบร้อยผมโรชิโอตายฮะไฟไฟพยายามจะถอยครับสโนว์บอลอัดเข้าไปที่ไมโครโทลงมาเจอชาโดเรสหมุนไป2แล้วก็โบกย้ำอีกหนึ่งฮะเรียบร้อยครับ GH ลงมาไม่ทันฮะ
Want their middle tower?
ร็อกเก็ตบอลราดไปผมมีไซล็อกดิสมิเลนหลบครับผมโผล่มาอัดที่โรชิโอแอสเซลเซฟอีกรอบครับ อารีนาบัตเปิดมาบอกสะดุ้งเลยครับวีฮาสเปียร์ไม่โดนครับซิกทีแต่โรชิโอก็ฆ่าคืนกลับไปได้ฮะ แล้วก็แท็กทีมครับอัดหนักไปต่อไอชาร์ดเปิดมาที่เล่นไมโครโทรสเปียร์ยัดลงต่ออีกทีไมโครโทรตายฮะ ราดอนเนเจอร์ครับผม อารีนาเอาปัดเปิดไว้ครับแล้วก็สเปียร์ยัดลงต่อใส่ด้านของฝั่งวีฮาตายอีกแล้วฮะ ดอมิเนติ้งครับของด้านนายจีนวาร์ปกับด้านฝั่งสโนบอลชนเข้าพอดีด้วยครับผมเขาตีแท็กทีมใส่ที่ไมโครโทรไมโครโทรตายคู่ด้านวีฮาฮะ สกอร์เป็น6-8ครับของมันแวลูก็ออกเบสเมลก่อน สโนบอลใส่เข้าไปแล้วมิราเคิลโฉบมาจากด้านหลังครับผมจัดการให้ลูชั่นไอชาร์ดบล็อกไว้สโนบอลชนเข้าย้ำต่อมิราเคิลครับชงเองกินเองแล้วดับเบิลคิวไปฮะ GH ก็ตามติดเข้ามาหรือเปล่าไมโครโทรจัดการนั่นราชิโอเก่งโรเร่งบาเดอร์ผ่านทางด้านของนาทีไปนาทีไซโคนนี้เปิดเบสเมลเดินชาร์จก็ใส่ผมเรียบร้อยของทริปเปิลคิวนั่นมิราเคิลฮะ ตัวเขาชาร์จนี่เบสเมลฮะสโนบอลไปครับผมแต่ว่าไม่ทันหรือเปล่าก็ยังหนีไม่ทันผมเบสเมลค้าไปก่อนโอ้สควอตนี่หน้าพังกันหมดเลยฮะแวนสกอร์ราดเจอเปิดเข้ามาครับนายทีนเจอสปาไว้เปิดมาจังหวะนี้ครับผมเรื่องของเฟียยิงเข้าย้ำต่อรอดไปได้ครับทั้งคู่ฮะ ชาโดฟีนแล้วก็มาหาเบสเมลครับคุณจักรพันธ์ครับ250ดาวครับดับเบิลแอนเซลเสร็จแล้วอีเทอร์ดึงมาดิสซิมิเลตลิสแนน ไฟเบรกน้องไปก่อนครับแบทไรเดอร์ แบทไรเดอร์จะรอดหรือไม่ อีเทอร์ดึงไว้เต็มหลังผมเรียบร้อยไหมฮะใจโลคอปเตอร์อบเล้ามาแล้วมิราเคิลเก็บเอจิสไปได้ผมบอลดาวใส่ก็ไว้ไมโครโทเจอชุดใหญ่จากด้านโนของฝั่งนี่ครับซิกรีทรีรีสเตนรอไว้เปิดเบสเมลครับแล้วต้องถอยก่อนเจนก็เบสเมลฮะแต่ด้านใจโลคอปเตอร์ไม่กล้าจ่ายระหว่างที่เปิดเบสเมลผมตัวร็อกเก็ตมาราโรลลิ่งเดอร์ใส่เข้าไปที่ชาโดฟีนชาโดฟีนเรียบร้อยผมได้ทีนะดับเบิลคิวได้มิราเคิล ราชิโอ BKB เวฟฟอร์มเข้าไปยิงครับ โรลลิ่งชนเข้าเต็มข้อแล้วก็ดับเลยฮะมอนสเตอร์คิวดับเบิลคิวก็ได้มิราเคิลครับ ไซโคดิสเบิลไว้ใส่นั่นคุโรกิ วีไฮเซลเซฟแล้วไซโคเซตอัพ อีเทอร์ดึงมาฮะ
ส่วนทั้งทีมงานอย่างคูล
ฝั่งทางด้านของอิลูชันผม ลีคุยเปิดไปก่อนฮะนาทีน
Radiant's top tower is under
มิราเคิลครับ รอช็อตกันคอมโบใส่เข้าไปฮะ แล้วก็ปล่อยซึมไปครับผมแอสเซลเซประเบิดใส่นั่นแวนสกอร์ โรลลิ่งชนเข้าใส่ถึงด้านชาโดฟีดพอดีครับผมและแบ็กดีไทระเบิดไปใส่คนยื้อไว้ก่อนครับชาโดฟีดโดนอีเทอร์ดึงย้ำต่อยรอบผมกลิ้งชนเข้าดิสเบิลไว้อีกครั้งเรียบร้อยไปครับนายทีนตาย ด้านตัวของอิลูชันวาร์ปกลับไปเลยฮะแบทไรเดอร์ อีเทอร์ดึงไว้ผมไซเลนย้ำต่อกลิ้งครับสตันดิสแนนเปิดมาวีฮา ไปคอมครับผมอิลูชันฝั่งด้านวีฮาก็รอข้ามแอสเซลเซไปเฟมิงลาโซ่ ไซโคนก็ยืนไว้แล้วอีเทอร์ดึงย้ำต่อเปดเมลอัดหน้าแบบแล้วก็กลิ้งหนีครับ GH ไฟเผาไว้ตายครับ ตีกองไล่มายิงเชิดการสโนว์บอลหลบครับผมมิราเคิลลากเข้าไปใกล้ๆฮะ อีเทอร์ดึงรอไว้เลยครับผมยิงนิ่มๆเรียบร้อยฮะก็อตไลท์มิราเคิลวิ่งทะลุช่องมาครับ GS จะวางอันตีทางด้านโดของไม่ดีไทหรือเปล่าใส่โคนไว้แล้วอีเทอร์ดึง ย้ำต่อครับผมไม่ดีไทระเบิดไปใส่เล่นมามาสไม่รอดผม double kill ของมิราเคิลครับ คนเดียวเหมาไป11 kill คนไฟลุกเลยฮะตอนนี้ รีเควียมทามมิ่งหรือเปล่านายจีนผม ไซโคนยื้อไว้ก่อนฝั่งนี้ไต่หินโค้งๆมาเปิดได้บีคบีครับอัดไปที่มิราเคิลครับผมฝั่งด้านดิลูชั่นตายผมแบทไรเดอร์ฮะ แล้วตอนนี้ไงต่อครับมิราเคิล โยกออก อัพทาเลนมา 2.5 มานารีเจนครับทางด้านวีฮา
The sprites are with us.
สาดมากระสุนครับผมเจอไซโคเซตอัพแล้วก็อีเทอร์ดึงสโนว์บอลจับดึงช่วยไว้แต่เจออีเทอร์เล็มนั้นดึงอยู่แล้วก็เปิดช็อตการไปทางด้านของราชิโอตายแบสกอร์ก็ไม่รอดผมวีฮาถอยไปได้ฮะ ตีทาวเวอร์เทียร์3แล้วก็มีเคิลแทงช่วยเพื่อนไปฮะอีเทอร์ดึงไว้ใส่ต่อที่ชาโดฟินกลิ้งชนเข้าสตันอารีนาเอาบัตรเปิดมารีสเตนได้ทันครับผมมอฟฟิงแล้วมอฟฟิงแทงยับยับบีเคบีไปแล้วก็ถอยครับผม ทางด้านมอฟฟิงนี่เกือบตายผมไม่มีจีเหรอเฟมิงลาโซ่จับเราไว้เต็มๆที่นั่นวีฮาเพื่อนพาดำดิ่งสู่นรกและแบบนี้ครับไมคอนโทรลตายครับและศพที่4มาต่อ GH ไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นอิลูชันนะแบทไรเดอร์
Radiant's middle tower
ไหวฟอร์มมายิงเชิดการสโนว์บอลลงครับ
Dire's bottom tower's
ไอชาสวนมาสโนว์บอลยัดคืนกลับมาบ้างฮะแล้วก็นี่ครับเรียบร้อยไป ฝั่งด้านนี้อาร์เซนอลเซฟเปิดย้ำต่อ ใส่ดาบไปเล่นวีฮาโอ้เก่งไม่โดนบอล GS อารีนาบัตรไว้ก่อนซิกทรี กลิ้งชนเข้าย้ำอีกที GS แก้ตัวไม่ได้เตะเข้ากลางดงย้ำต่อ ฝั่งด้านตัวของซิกทรีผมพยายามจะบล็อกต่อเนื่องเจออีเทอร์ดึงไม่โดนกลิ้งไม่โดนนะ GS แต่ว่าไซเลนกลางอากาศไปได้ แล้วก็ตั้งโล่ไว้ผมเจอครับหน้าหลังครับหน้าหลังเข้าไปเรียบร้อยผม ซิกทรีตายฮะ ทาวเวอร์ด้านล่างแตกครับ ใส่โคนลงไว้หนึ่งเซฟชาโดว์เฟนเฟรมเบรกฟ้าไฟเฟมิงลาโซ่ยัดลงต่อ มาเป็นด้านของ BKB บอลพันต่อยมาอีกรอบครับผม ทางฝั่งเพียร์เคิล เดินโยกออกแล้วอีเทอร์ดึงไว้ลิสแลนเปิดมาเป็นสกอร์ตายครับผมไต่หินผ่านไปฮะ ใส่ด้านนายจีนแล้วก็ราชิโอ ไปกันมา ไอชาร์ด แล้วก็สโนว์บอลหนีเข้าไปสกอร์แอสซันเสกเข้าไปใส่คนสนามอีเทอร์ดึงย้ำต่อที่ใจโร BKB ครับกูดาวอยู่เนี่ยครับป๊อปปิ้งครับสาดกระสุนมาก๊อปปี้ใจโรคเตอร์ยิงรอบชิดไปฮะแล้วมีสายยันต่อใจโรคเตอร์ละลายฮะ16 คิวของมิราเคิลฮะ แล้วทางด้านวีครับผมอีเทอร์ดึงไว้เต็มๆรีเควียมคอมโบครับผมใส่เต็มๆกดแหวนเขียวได้ทันครับผมชาโดเรสกดไว้อยู่วีฮาร์ดิซิมิเลตออกไปได้ครับอีเทอร์ดึงสวนไปถ้าได้แบร์เรเดอร์ครับไม่โดนครับผมเจอคลิปขวางไว้แต่นี่ครับมอฟฟิงก็สาดกระสุนมาย้ำอีกครั้งครับก๊อปปี้ใจโรฮะ
I just want to fight.
แฟลกแคนนอนครับผม เวฟฟอร์มขึ้นมา ยิงช็อตกันไปครึ่งหลอดครับผม แล้วก็เรียบร้อยครับผมเนอร์ซิกคือเทฮะ ทางฝั่งมิราเคิลผมเจอวอลพันต่อยมอฟฟิงนี่ก๊อปปี้มาครับผม ใส่หนักจัดเต็มราชิโอบีเคบีก็เลยจะหมดฮะสเปลาจับล็อกไว้ต่อยรอบครับมิราเคิล รอก็ไปก็เลยพวกสเปียร์ยัดลงต่อที่เรชาโนปีครับมิราเคิลฮะเรียบร้อยไปเวฟฟอร์มใจแนวหลังยิงช็อตกันทางด้านราชิโอร่วงครับผม GG เลยครับทีมยูนิค แตกพ่ายไปครับ 2-0 ครับของด้านทีมนิกมาฮะไม่มีเกม 3ครับในวันนี้สำหรับนิกมา
我是一个没有感情的发型师。
บ้านบึ้มกันไป นิกมา victory 37-16ครับ29นาทีเกมครึ่งชั่วโมงของทีมนิกมาจบ timing ได้ gank 4แล้วก็ free farm 1ครับ ตามสูตรกันไปฮะ ให้มอฟฟิงได้ฟาร์มเอา item utility ไว้ gank เดินเกมข้างก่อนฮะ
มิราเคิลคนไฟไหม้
บอมเบนเมลมาครับผมเพื่อที่จะบดย้ำชาร์จเข้าใส่ Shadow Fiend หรือว่าไจโรฮะ เพราะ damage skill ของ 2 ตัวนี้แรงครับผม พอ Blade Mail มาคู่นี่คือเกม gank อาจจะสะดุดเลยฮะ โดนสวนเข้าไปนะฮะ แทบช็อกกันเลยทีเดียว stat Blade Mail ก็เอาเรื่องเอาราวอยู่นะฮะ เพราะว่าเพิ่ม damage ด้วยเพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่ม INT นั่นเองฮะ กด active ตัวของ damage return ได้อีกนะครับ วอสเวตเกมนี้อาจจะค่อนข้างจนนะฮะ เพราะว่าต้องไปไล่ gank ครับผม อย่างเดียวเลยนะฮะ กับทีม แต่ก็ขึ้น Eul's Scepter ได้ไวเอาไว้ Cyclone setup เพื่อที่เอาไว้ดึงนะอีเทอร์เลมแมน ฝั่งทีมยูนี้ก็ฟาร์ม ต่อก่อนไม่ทันครับ แต่ก็เกือบแล้วฮะ เกือบที่จะ comeback กลับมาเหมือนกันฮะ ในช่วงที่ทีมนิกมาได้เข้าไปถึง tower tier 3แล้วก็แตกไป 4 ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ซ้ำๆย้ำๆอีกประมาณ2-3รอบนี่ น่าจะมี comeback กลับมาแล้วทีมยูนิค จบกันไปครับผมในเกมที่ 2 ครับนิกมาชนะทีมยูนิคไปฮะเก็บแต้มไปครับ